สไลด์บาง
อ๋อนี่สั่งสไลด์มานะแบบบางๆชิ้นเล็กนะไม่คือชิ้นพอดีคำนะ
ๆชิ้นเล็กไม่เอาชิ้นใหญ่ จ้า
แต่ผมว่ามันใหญ่เกินคำนะ
อันนี้แป้งค่ะ
แป้ง
ใช่ แป้งผสมน้ำตาล
อ๋อแป้งผสมน้ำตาลใช่ไหม
ผสมปรุงเรื่องมาเรียบร้อย
ปรุงมาเรียบร้อย เททั้งกระทะ นี่เรียบร้อยนะอันนี้พร้อมขายนะครับ
อันนี้เส้นใหญ่ใช่ไหม
สวัสดีครับปักหลัก Channel นะปักหลัก Channel คลิปนี้ อยู่ที่ชลบุรีนะวันนี้ผมมาเขาเรียกตลาดบ้านสวนซอย9นะชลบุรีนะครับพอดีมาเจอนี่เลยร้านนี้นะ ให้ดู ราดหน้าในตำนานนะ20 บาทเยาวราชนะครับไปดิเดี๋ยวเราเข้าไป ดูข้างในร้านกันนะ นี่นะครับ ราดหน้าในตำนาน20 บาท ไอเลยนะครับ อยู่หน้าตลาดเลยนะมาสังเกตป้ายนี้เลยป้ายแดงๆนะ ร้านเฮียปอเยาวราชนะครับ20 บาทนะครับ นี่นะมีขายหลายอย่างเลยนะครับ นี่ครับ นี่อันนี้เจ้าของร้านสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณพี่อะไรนะ
ค่ะ
คุณพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อกรค่ะ
อ๋อนะอันนี้คือขาย เป็นราดหน้า20 บาท
จ้าแล้วละ20 บาท
อันนี้พี่ขายเอาอะไรเอามันเหรอ
ใส่เอาหน้า
ขายเอาหน้า
ใช่
นะ
ขายเอาเยอะๆค่ะ
ขายเอาเยอะนะ
จ้า
นี่นะอันนี้กำลังทำเลยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้ามาทางนี้นะครับ
จ้าเลยค่ะ
นี่นะ นี่ทำกระทะใหญ่ๆเลย
เอาใส่ไข่เยอะๆจ้า
อาศัยขายเอาเยอะ เอาเยอะเขาว่าเนาะ
จ้า
นะครับ โหนี่20 บาทนะแบบ
20 บาทค่ะ
ดูให้ดูหมูชิ้นเบ้อเริ่มเลย <laughs>
อะไรเลย
นี่นะผมโอ้โหเดี๋ยวผมซูมกล้องเข้าใกล้ไม่ได้มันร้อนนี่ให้ดู ไม่จกตานะร้านนี้นะ20 บาท อันนี้ใช้หมูวันกี่โลครับเนี่ย
ซื้อหมูวันละ20 โลค่ะ
หมูวันละ20 โลนะครับแล้วเส้น
เส้น20 โล25 โลมั่ง
อ๋อนะ ขายวันละ20 บาท ไม่ใช่ถุงละ20 บาทผิด
ใช่ค่ะถุงละ20 บาททุกอย่างทั้งร้าน 20 บาท
อ๋อทุกอย่าง20 บาทหมดเลย นี่นะอันนี้กับข้าวนี่ก็20 บาท หมดเลยนะทุกอย่าง นี่ขายมานานนะครับเนี่ย
ขายมาปีกว่าแล้วค่ะ
ปีกว่าแล้วใช่ไหม นี่นะ20 บาททุกอย่างนะ นี่ตามมาตรงนี้นะอันนี้เรียกตลาดบ้านสวนซอย9ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยว
ตลาดนัดซอย 9บ้านสวน
ตลาดนัดซอย9บ้านสวนนะครับ
ใช่
ไอ้นะ20 บาทหมูชิ้นเบิ่มเลยนะ
หมูสั่งสไลด์บางๆ
อ๋อนี่สั่งสไลด์มานะแบบบางๆชิ้นเล็กนะไม่คือชิ้นพอดีคำนะ
ชิ้นเล็กไม่เอาชิ้นใหญ่ ค่ะ
แต่ผมว่ามันใหญ่เกินคำนะ <laughs> อันนี้พี่ก็บอกว่า ให้สไลด์ชิ้นเล็กๆมานะแต่ผมดูแล้วไม่เล็กนะ <laughs> หนานะครับเนี่ยให้ดูใกล้ๆเนี่ยแบบชิ้นหนาๆเลยนี่นะ แล้วก็ขายทุกอย่าง20 บาทหมดเลย
จ้ะ
นะครับ นี่นะให้ดูไกลๆนะ ของที่ร้านนี้ขายหลายอย่างนะมีกับข้าวมี
ขายกับข้าวขายหลายอย่างค่ะ
นะขายหลายอย่างเลย
หลักๆคือราดหน้า
ราดหน้านะ
จ้ะ
อันไหนขายดีสุดราดหน้า <laughs> 20 บาทนะมีผัดซีอิ๊วด้วยผัดซีอิ๊วก็20 บาท นะครับ นี่ลูกค้ามา นี่เด้อ นี่ใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับ อันนี้น้ำอะไรครับเนี่ย
อันนี้แป้งค่ะ
แป้ง
ใช่ แป้งผสมน้ำตาล
อ๋อแป้งผสมน้ำตาลใช่ไหม
ผสมปรุงเรียบมาเรียบร้อย
ปรุงมาเรียบร้อยแล้วนะ เป็นสูตรลับพิเศษอยากรู้โทรมาเอง <laughs> นะ นี่นะครับอันนี้เป็นแป้งที่ผสมในตัวราดหน้านะครับ
คือมาจากบ้านมีหมูกับแป้งพร้อมขายได้
ของขายได้นะ
มีหมูแป้ง
อันนี้ถ้าเกิดว่ามีคนเขาสนใจจะขอซื้อแป้งขายไหม
ขายค่ะต้องคุยกัน
ขาย
ต้องมีหัวหน้าอีกคนนึง
อ๋อมีอยู่ในคนหนึ่งเบอร์ติดต่อเบอร์อะไร
แฟนพี่ 086
ครับ086
834 7208 ค่ะ
8 ช้าๆฟังไม่ทัน 086
834
834
7208
7208นะครับเบอร์ตามนี้เลยนะ นี่นะเดี๋ยวผมให้เขาให้ดูอันนี้
เราก็
นี่นะอันนี้เขาตักใส่ถุงไว้นะเตรียมที่จะขายนะครับ นี่ลูกค้ามายืนคอยหน้าร้าน นี่นะ ร้อนร้อนร้อนนะครับ
อีกถุงพี่สั่งเลยจ้า
เอากี่ถุงครับสั่งได้เลยนะครับ
จ้า
นี่นะ ถุงละ20 บาทนะ20 บาททุกอย่างนะฮะนี่ใช้เส้นนี้ผัดแล้วนะเป็นหม้อๆอย่างนี้เลยนะครับนี่นะ เททั้งกระทะนะ นี่เรียบร้อยนะอันนี้พร้อมขายนะครับ
กี่ถุงคะ
เส้นใหญ่มีกรอบนี่ก็20 บาทเหมือนกันหมด
20 บาททุกอย่างค่ะ
20 บาททุกอย่างเลยนะ
สามถุงเอ้ยสองถุง ไม่ใช่บอก แต่แรกบอกว่าถุงเดียว
นี่นะ
สองถุง
นี่พิเศษขอน้ำนะไม่เพิ่มราคาราคาเดิม <laughs> นะ
ราคาเดิมค่ะท่านนะ
เน้นอิ่มนะ20 บาทนี่ถุงไม่เล็กนะบอกก่อนนี่ให้ดูแบบโอ้โห ถุงใหญ่นะ20 บาท จริงเอาจริงๆหากินไม่ได้นะราคานี้นะครับ ไม่มีแล้วมีที่เดียวนะครับ
แม่จ่ายตังค่านี้หนูหน่อย ค่าบุหรี่ สแกนแม่เลยค่ะ
นี่ลูกค้าเริ่มมากันแล้วนะนี่นะ มีรับคนละครึ่งด้วยนะครับนี่ก็กล่องละ20 บาทหมดเลยนะฮะ
จ้า
อะไรดีครับสั่งได้เลยนะครับ
ลาบเหรอคะใส่ถ้วยหรือใส่ถุงคะ แป๊บหนึ่งนะคะ แม่ใส่ข้าวถุงนึงค่ะ
อะไรจ๊ะ
เอาลา
ลาบถุงหนึ่ง
บถุงหนึ่งนะครับ
ม้าถุงหนึ่งเอาม้าด้วยป่ะคะ ไข่เยี่ยวม้าด้วยป่ะ
นี่นะ
อันนี้ไก่จ้ะ
นี่นะครับ20 บาท ผัดเส้นนะ
20 บาทพร้อมเส้น
นี่20 บาทพร้อมเส้นนะครับ
เส้นใหญ่กี่ถุงคะ แป๊บนึงค่ะ
อร่อยมากนะนี่ลูกค้า confirm อร่อยมากถูกและอร่อยนะครับ20 บาท
ก็ประจำเลย
ครับ ถูกสุดแล้วนะครับ
แต่เขาได้กำไร
เนี่ยผมจะถามว่าขายเอาอะไรขายเอามัน <laughs> แต่ถ้าอร่อยด้วยนะ ถูกอร่อยนะนี่ตักกันอย่างนี้เลย คือให้ราคาแบบ20 บาทแบบไม่ได้น้อยเหมือน ปกตินะคือแบบเป็นถุงปกติเลย20 บาท นี่ลูกค้า confirm บอกถูกและอร่อย นะครับ
อร่อยก็ไม่ถ้าถูกไม่อร่อยก็ไม่ติด
ใช่ถ้าถูกไม่อร่อยก็ไม่มีคนเอานะอันนี้ทั้งอร่อยทั้งถูก ผมชอบตรงที่20 บาทเนี่ย นะ
20 บาทค่ะขายมาปีกว่าแล้วค่ะ
ขายมาปีกว่าแล้วราคานี้นะ
ขึ้น200 กว่ายังอยู่20 บาท
หมูขึ้นแต่เราไม่ขึ้น นะครับ ยืนราคาเดิม20 บาท กับข้าวก็อร่อยใช่ไหม นี่นะอันนี้กับเนี่ยการเตรียมทำกับข้าวนะครับตอนนี้ยังทำไม่เสร็จนะ นี่นะครับ ลูกค้าเข้าเรื่อยๆเลยนะ20 บาทนะครับ ถ้าใครสนใจน้ำแป้งที่จะเอามาทำอันนี้นะครับติดต่อเข้ามาตามเบอร์
ได้หมูก็ได้ค่ะหมูหมักก็ได้
หมูหมักก็ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะหมูหมักสูตรพิเศษ
หมูหมักสูตรพิเศษนะครับ นี่ทำสดใหม่ร้อนๆเลย ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่คุณพี่ได้เลยนะที่ทางร้านนะ นี่นะถ้าเกิดใครมาจากกรุงเทพมาเที่ยวชลบุรีนะเลยตัวเมืองมานิดเดียวเองนะครับประมาณไม่กี่โลนะ มา ชิมนี่เลยนะครับ ท้าให้ลองราดหน้า20 บาท
ทุกวันบ่ายโมงถึงทุ่มครึ่ง
ขอขายตั้งแต่บ่ายโมงถึงทุ่มครึ่งนะครับ ทุกวันนะบ่ายโมงถึงทุ่มครึ่งนะครับ ตลาดบ้านสวนซอย9นะ
ได้เลยคะ
เส้นใหญ่นะครับ
เส้นใหญ่
2 ถุง เนี่ยเส้นใหญ่อีก2 ถุง นี่จ่ายคนละครึ่งได้ด้วยนะ
พี่คะวางที่ตามจะเส้นของแม่นะคะ
นี่ครับ
บาทจ้ะ
20 บาทถุงใหญ่ๆเลยนะหมูชิ้นโตๆเลยนะให้ดูหมู นี่นะราคานี้ยังมีอยู่จริงนะครับบอกแล้วปักหลัก Channel เราตาม มาหาของอร่อยให้ทุกท่านได้ มาตามมาชิมกันนะ นี่นะ
น้องมากี่คนคะเนี่ย
ครับ
กี่คนคะ
มา5 คนครับ
เดี๋ยวให้ราดหน้าไปทานนะคะ
ขอบคุณครับ
ได้มาทาน
นี่นะแม่ค้าใจดีด้วยนะเดี๋ยววันนี้ปักหลัก Channel เราสบายแล้วมื้อเย็นนี้เรามีราดหน้านะครับ
เอาราดหน้าไปทาน
ครับ นี่วันนี้มาหนุ่มเมืองชลหนุ่มเมืองชล Channel นะครับ ราดหน้า20 บาท เนี่ยถุงละ20 บาท
น่ากินมากเลย
น่ากินมาก confirm ลูกค้าการันตีนะครับบอกว่าอร่อยและถูกมาก ราคานี้หาไม่ได้แล้วนะ
แล้วหมูแพงมากกำไรจากไหนเนี่ย
ขายเอามัน
ฮะ
ขายเอามัน
ขายเอามัน
ใช่ใช่อันนี้ขายเอามัน
ไม่เอากำไร
ขายเอามันไม่เอากำไร
ไม่เอาก็
ดูหมูชิ้นเบ้อเร่อเลยอ่ะ แล้วแม่ค้าตักหมูให้ดูชิ้นเบ้อเร่อเลย
คือหมูอ่ะไม่ได้ชิ้นแบบน้อยๆนะ
เนี่ยดูดิ
เนี่ยนะแบบ ตอนแรกผมว่าเอ้ย20 บาทนะก็คงจะแบบหมูชิ้นน้อยๆแต่มาดูแบบหุ้ยตกใจ
เบ้อเร่อเลย
อันนี้คุณพี่บอกว่าอันเนี้ยให้ร้านเขาหั่นบางๆนะครับดูบางๆนะเนี่ยนะให้ดู
บางใหญ่
ไม่บาง <laughs> นะ
ราดหน้าเฮียปอเยาวราชบางใหญ่ ป้ายราดหน้า
ไปร้านหน้านะครับ
จ้ะ
ชื่อร้านอะไรนะ
มีให้ไปทานนะคะเฮียปอเยาวราชค่ะ
เฮียปอเยาวราชนะครับ เอ้
ราดหน้าตำนานเฮียปอเยาวราช
นะครับราดหน้าในตำนานนะ แล้วก็มีขายหลายอย่างนอกจากราดหน้านะครับมันจะมีกับ
มีข้าวมีข้าวกล่องมีผัดซีอิ๊วมีผัดไทยมีหมดเลยจ้ะ
มีหมดเลยนะครับรับออกงานด้วยไหม
จ้ะ
รับออกงานไหม
รับค่ะ
รับด้วยนะครับ
จ้ะ
ก็ติดต่อมาทางร้านได้นะครับเอาอะไรดีครับสั่งได้เลยนะ
เอาอะไรพี่สั่งเลยค่ะ อันนี้20
อ๋อขอบคุณครับ นี่อันนี้ นี่คุณพี่เขาให้มานี่ถุงเบลเลอร์เลย
เดี๋ยวเอาเส้นใหญ่
อ้าวเดี๋ยวเอาเส้นใหญ่อีกนะ โอ้ย <laughs>
ค่ะ
ขอบคุณครับนี่ นะ สวยใจดี
ใจดี
แถมถูกอีก
<laughs> ถูกอีกต่างหากนะครับ อันนี้ฝากหนุ่มเมืองชลไว้ก่อน ไหนยกให้ดูนี่โอ้ย คุณเชื่อไหมหมดนี่
หมดนี่ไม่ถึงร้อย
ไม่ถึง100จริงๆนี่
ไม่ถึงร้อย
นะ โอ้ยเอายังไงเนี่ย <laughs> ตามมาชิมกันได้นะครับที่ตลาดบ้านสวนซอย9นะครับชลบุรีนะครับเดี๋ยวผมปัก
ตลาดนัดบ้านสวน
ตลาดอะไรนะ
ตลาดนัดบ้านสวนใช่ไหม
ตลาดนัดบ้านสวน นะครับอยู่ที่ชลบุรีนะตามมา
ร้านอาหารเยอะร้านอาหารเยอะ
ชิมกันได้มีของอร่อยเต็มตลาดเลยนะเดี๋ยวผมพาดูหลายๆร้านเลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณคุณพี่ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ